แอนชิลีซ้อมมวยหนักหลังได้ชุดประจำชาติเตรียมลงฟาดบนเวทีนางงามจักรวาล เตรียมตัวกันอย่างเข้มข้นสำหรับแอนชิลี Miss Universe Thailand 2021 ที่เตรียมบินไปแข่ง Miss Universe ที่ประเทศอิสราเอลช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ล่าสุดนอกจากเจ้าตัวจะต้องฝึกซ้อมอย่างหนักกับการเดินชุดราตรี ชุดว่ายน้ำยังต้องมาเต็มที่กับชุดประจำชาติอีกค่ะโดยชุดที่จะนำไปสู่สายตาชาวโลกนั้นก็คือชุดนางคาด ฝีมือการออกแบบโดยจาตุรนต์แร่เพชร นักออกแบบรุ่นใหม่ไฟแรง ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ที่ออกแบบชุดราตรีที่ชนะเลิศ 5 ชุดจาก 10 ชุดบนเวที Miss Universe Thailand 2021 และแน่นอนว่าโดนใจแอนชิลีเป็นอย่างมาก เจ้าตัวทุ่มสุดทุนเต็มที่กับการซ้อมชุดประจำชาติ หน้าตาดูแฮปปี้สุดๆ ในการเรียนมวยไทย และฝึกซ้อมท่ามวยไทยต่างๆ งานนี้คงต้องดูความปังบนเวทีอีกทีว่าแอนชิลีจะปังมากขนาดไหนบอกเลยว่าแค่เห็นท่าทางแววตาและความมุ่งมั่นของเธอแล้ว จัดหนักจัดเต็มเพื่อชิงมงที่ 3 มาให้แฟนๆนางงามบ้านเราอย่างแน่นอน dramanews ขอส่งกำลังใจให้แอนชิลีสู้ๆและทำให้เต็มที่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย